อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกพี่น้องจำบักม่วง อันนี้เลยพี่น้องซื้อมากล่อง ยี่สิบ เหรียญได้ ยี่สิบสอง ลูกเนาะแล้วก็มาบ่มให้เขาสุกจ้ะสุกแล้วก็ชิมดูก็เป็นก็คือมันหวานใส่ได้ได้พี่น้องเออเราก็เลยจะเก็บไว้ทำไอศครีมเนาะจากนั้นเราก็เริ่มปอกมะม่วงจ้ะปอกมะม่วงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพี่น้องเอาใส่ถุงจ้ะใส่ถุงแล้วก็ได้ประมาณ สอง ถุงเนาะพี่น้องอืมจากนั้นเราก็จะไปใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้นะจ๊ะ แช่แข็งออกมาแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้องได้แบบนี้มาเสร็จแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะม่วงไปปั่นนะจ๊ะพี่น้องอืมเอาใส่เครื่องปั่นเลยพี่น้องที่เป็นน้ำแข็งอยู่นิดๆหน่อยๆก็ปั่นไปเลยจ้ะพี่น้องปั่นให้เนื้อเขาเนียนละเอียดเลยนะจ๊ะอันนี้มะม่วงหวานอยู่แล้วเราจะไม่เติมน้ำตาลนะจ๊ะเมื่อปั่นนี่พี่น้องเอามาปั่นแล้วพี่น้องนี่แหละปั่นให้ละเอียดพี่น้อง ความละเอียดก็ทำเหมือนประมาณบักม่วงกวนบ้านเฮาละพี่น้องเออ นี่แหละจ้ะคราวนี้อีฉันก็จะใส่นมอัลมอนด์ลงไปด้วยเนาะ นมอัลมอนด์ที่แบบรสจืดนะจ๊ะนิดนึงจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่วิปครีมลงไปไม่เยอะ เพราะว่าเราต้องการความเป็นมะม่วง หรือว่ารสชาติของมะม่วงแบบแท้ๆ เพราะถ้าใส่ครีมวิปปิ้งครีมเยอะไปมันจะ มันมากแล้วมันก็จะ เอ่อมันจะเป็นครีมครีมมันจะบ่หวานพี่น้องมันจะกลบรสชาติของมะม่วงเนาะอืมจากนั้นพอมันตีวิปปิ้งครีมขึ้นฟูแล้วพี่น้อง ก็เทมะม่วงลงไปจ้ะ แล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากัน ถ้าใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลเพิ่มจ้ะนี่คนจนเข้ากันแบบนี้เลยพี่น้อง คนเข้ากันแล้วทีนี้ดิฉันก็จะใส่กล่อง ลุงแดงก็วิ่งขึ้นมาบอกว่า โอ๊ยทำเป็นแท่งให้กินหน่อยเด้อมันค่อยกินง่ายว่าซั่นอืมดิฉันก็เลยเทนี่จ้ะได้กล่องใหญ่หนึ่งกล่องเนาะ แล้วก็เอ่อเทแล้วก็แล้วก็เอาเหลือซอสเอ่อมะม่วงไว้เพื่อที่จะแต่งหน้าให้มันมีความสวยงามนิดนึงเนาะ จากนั้นดิฉันก็จะใช้พิมพ์ซิลิโคนจ้ะประมาณนี้เนาะ พิมพ์ซิลิโคนกับไม้ไอติมของเรามาเป็นพลาสติกเลย เราก็เทใส่พิมพ์ไปเลยจ้ะ เทไปให้เต็มเนาะ แล้วก็ไม้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งพี่น้องมันมีไม้มาพร้อมที่ปิดฝาเลยพี่น้อง เออ จากนั้นเราก็เอาเออเอาใส่นะจ๊ะ เทให้เต็มทุกพิมพ์แล้วก็ใส่ไม้ลงไปจ้ะ อันนี้พิมพ์รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สิบ แท่งด้วยกันเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ก็ทำวนไปเรื่อยๆ พี่น้องเออ ก็ <coughs> พอได้เสร็จปุ๊บปิดฝาสนิทเรียบร้อยได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ส่วนกล่องก็จะได้เป็นหนึ่งกล่องใหญ่กับหนึ่งกล่องเล็กจะเอาไปแช่ตู้เย็นจ้า